น้าแต่น้าแต่นะ เราก็ต้องการความถูกต้องนะ
ไม่เอา
ไอ้ถูกใจไม่เอานะเอาความถูกต้องนะ YouTube คนไหนเขาไม่ดีก็ว่ากันไปมีหลักฐานข้อมูล ก็ว่ากันไปเขาไม่ดีจริงๆก็ว่ากันตามตามนั้นแต่จะไปเหมารวมนะมันไม่มันมันไม่ใช่นะครับอันนั้นมันอันธพาลนะ ถ้าเหมารวมมันอันธพาลนะ จริงๆ ทำไมต้องออกมาพูดโอ้ย เราเราในฐานะที่เป็น YouTube เราก็เข้าใจเขานะ ผมก็ดูอยู่นะผมก็ดูอยู่ว่าเออยูทูบเบอร์เขาก็ เขาก็ไม่ได้ถ่ายอะไรมากมายนะเขาก็ถ่าย เท่าที่เขาถ่ายได้เท่าที่เขาอนุญาตอ่ะ เออ มันต้องมันต้องว่ากันไปตามเป็นเป็นเคสนะครับ คนไหนดีไม่ดีก็ว่ากันไม่ต้องไปเหมารวมนะครับ บางคนบางคนเข้ามา บางคนเข้ามาอยู่บ้านเนี่ย เขามาอยู่บ้านกกอกเขา ซื้อที่ซื้ออะไรเขาทำบ้านโฮมสตงโฮมสเตย์ของเขาอยู่ดีๆเราไปไล่เขาออก มันมันคงไม่ใช่นะครับ มันคงไม่ใช่นะ อันนี้นาแต่นาแต่พูดไว้ก่อนนะนาแต่พูดไว้ก่อนนะครับ
เป็นที่ไม่ได้นะ
ถ้ามีประเด็นนี้มันโผล่ขึ้นมานะ นาแต่ถ้า
ที่นั่นแหละ
ถ้ามันมันโผล่ขึ้นมาแล้วมันไม่มีสมเหตุสมผลอะไรนะแม่งจะด่าเลยเนี่ย
คือแบบไม่นั่งกินแล้ว
เอาจริงๆ
คิดถึง
ถ้าไม่มีเหตุไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรนะ ผมบอกนะ ถ้าเรื่องมาเข้าหูผมนี่ผมผมบอกเลยนะไม่ได้ยอมเลยบอกไว้เลย เอาเหตุและผลมา ประเด็นอะไรที่จะไล่ยูทูบเบอร์ออก จากหมู่บ้านว่ามาดิ ไม่ได้สนด้วยครับ คนเรานะครับ โตๆกันแล้ว คุยกันมันต้องมีเหตุมีผลใช้อารมณ์คุยกันมันจะรู้เรื่องเหรอ เออนอกจากว่า ยูทูบเบอร์เข้ามาแล้วแบบ มาสร้างความวุ่นวายให้กับหมู่บ้านเนี่ยโอเค อย่างวันสองวันมาเต้น แอโรบิกแถวหน้าพญานาคนะโอเค อันนั้นน่ะใครเห็นเขาก็ไม่ชอบถูกต้องไหม เห็นเอเลี่ยนเดินยงเยงยงเยงยงเยงอยู่นั่นน่ะ เออมาทำพฤติกรรมอย่างนั้นน่ะมันไม่มีใครชอบ ทุกวันนี้ก็ ไปทำความดีกลบเกลื่อนกันไป ตอนนี้มันเหมือนตอนนี้มันเหมือน คนกำลัง แบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันนะครับ กำลังที่จะ เอาจริงๆนะครับ ทำไมมันทำไมมันเลอะเทอะไปขนาดนั้นนะครับมันเลอะเทอะไปจนแบบว่า คนเรานะครับ พยาบาทเบียดเบียนอิจฉาริษยา จากคดีคดีเด็ก หลาน ชมพู่ แทนที่จะปล่อยให้เจ้าหน้าที่เขาสืบสวนสอบสวนไปแทนที่จะให้กระบวนกฎหมายบ้านเมืองเขาทำงานไป กลับกลายเป็นแบบว่าต้องมา สู้รบปรบมือ กับคนที่ มีอคติ กับคนที่ อิจฉาริษยากัน มันเหมือน มันเหมือน กำลังแสดงธาตุแท้ของ ของตัวเองออกมาให้ชาวโลกเขาเห็นว่าเออคุณน่ะเป็นคนยังไง คนเรานะครับ ยิ่งแสดงพฤติกรรม ถอยๆออกมา ยิ่งแสดงพฤติกรรม แย่ๆออกมา ตัวเองอาจจะชอบแต่คนอื่นเขามองว่า ไม่เข้าท่า คนสองสามคนบอกว่าเออดีเลยดีเลยดีเลยแต่คน ที่เขาดูอยู่ในโลกออนไลน์นะครับไม่รู้อยู่กี่ประเทศเนี่ยครับ เขาอาจจะส่ายหัวกับพฤติกรรมของคุณก็ได้นะ ผมจะบอกให้ เรื่องที่เรื่องที่จะ ไปหาเรื่องยูทูบเบอร์นะผมบอกเลยนะ ผมผมบอกเลยนะว่า ไม่ get เลยนัดแต่ไม่ get แล้วก็ไม่เห็นด้วยเลย คือเขาก็อยู่ในส่วนของเขา สร้างปัญหาตรงไหน ผมยังผมอยู่ในหมู่บ้านเนี่ย เออ ถ้าเกิดว่าเขาซื้อที่ซื้อบ้านอยู่ตรงอยู่ในหมู่บ้าน มีทะเบียนบ้านชัดเจน แล้วเขาเป็น YouTube อยู่ดีๆคุณจะไปไล่เขาออกมันใช่เรื่องหรือ เขา ถือว่าเป็นบุคคลบุคคลหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านน่ะ คุณลองคิดไปในอนาคตดูสิ แล้วก็คนที่คนที่ตั้งคำถามอยากจะ ให้เขาออกจากหมู่บ้านต้องถามตัวเองว่าฉันเป็นใคร ฉันเป็นคนชาวไร่ชาวนา ฉันโดน ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลหรือเปล่า หรือจะอ้าวก็ฉันก็เป็น YouTube เหมือนกันนี่ ใช่ไหม ถ้าฉันยังเป็น YouTube เหมือนกันเอ้าจะไปไล่เขาทำไม เขาก็หายอดวิวเขาก็หาเงินฉันก็หาเงินเหมือนกันเออ แต่ถ้าฉันไปไล่เขาแสดงว่าเอ้าฉันก็ขี้อิจฉาเขาไม่ใช่หรือ มันแค่นั้นนะ แล้วต้องถามเขาว่าคนที่เขาเป็นยูทูบเบอร์มาน่ะเขาเป็นยูทูบเบอร์มากี่ปีเราเนี่ยเพิ่งเป็นมากี่ปี มีความรู้ความสามารถเท่าเขาไหม แล้วถามว่า เอ้า จะเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็นที่ไหนก็เป็นโอ้ยผมบอกเลยนะ หลายๆคนเนี่ยครับ เขายังเล็งเห็นว่าผลประโยชน์ การมาเป็นยูทูบเบอร์เนี่ยก็ยังมีรายได้ ขนาดนักข่าวบางท่านนะครับเขายังเป็น YouTube เขาเรียกว่าสมัคร YouTube เขายังเป็นยูทูบเบอร์เลย อันนี้คือความจริงนะผมไม่ได้ไม่ได้ว่าใครทุกคนเขายังอยากเป็นยูทูบเบอร์ ทุกคนเขายัง ยังเอ่ยถึงคดี ยังเอ่ยถึงหมู่บ้านกกอก เพราะอะไรเพราะมีคนสนใจในคดี เขาเลยมาเปิด YouTube อยู่อยู่ในคดีนี้ คนก็จะติดตาม ดังนั้น มันแปลกตรงไหนล่ะ ผมบอกเลยนะว่า ถ้าเกิดว่ามีใครที่มาหาเรื่อง มาหาเรื่อง เรื่องพวกมันไม่เป็นเรื่องนะครับ มันไร้สาระนะมันไร้สาระนะ น้าแต่เป็นคนที่ ถ้าเกิดว่ามัน มันไม่มีเหตุและผลนะผมผมสู้ขาดใจเลยนะ เถียงขาดใจนะถ้าถ้ามันไม่มีเหตุและผลที่จะไป ที่จะไปต่อว่าเขานะ แต่ก่อนนะเอาแต่ก่อนนั่นแต่อาใช่แต่ก่อนมันจริงไม่ใช่หรือหลักฐานอยู่ในมือผมก็มียูทูบเบอร์ที่มาถ่ายผมแล้วเข้าไปด่า ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรใครที่ทำแล้วยังไม่เลิกอ่ะก็ว่ากันไป แต่แต่ณปัจจุบันเนี่ยผมถามเลยสิว่า เขาไปสร้างปัญหาอะไรกับ พวกพวกที่จะ ไปไล่เขาออกจากหมู่บ้านมันใช่เรื่องไหมเนี่ย ดังนั้นผมผมมองนะผมมอง หนึ่งคืออะไร หนึ่งคืออิจฉาริษยาแน่ๆอิจฉา เห็นเขา ได้เงินเยอะเห็นเขาได้ยอดวิวเยอะตัวเองอิจฉาริษยาไล่เขาออกจากหมู่บ้านแล้วตัวเองตัวเองจะได้ยอดวิวเยอะชาวบ้านเขาจะได้ยอดวิวเยอะเหรอมันใช่เหรอมันมัน ถ้าคิดอย่างนั้นแสดงว่าคุณไม่เข้าใจ การทำ YouTube แล้วนะครับ การตั้งประเด็นการตั้งหัวข้อไลฟ์ในแต่ละวันนะครับมันอยู่ขึ้นอยู่ที่มันสมองของแต่ละคนว่า คนเขาสนใจอะไร ตั้งประเด็นไม่ได้เรื่อง คุยไม่ได้สาระ ยอดวิวไม่ขึ้นไปโทษคนนั้นคนนี้เขาเรียกว่านั่นแหละครับขี้อิจฉา นี่เศรษฐกิจไม่ดีเศรษฐกิจไม่ดีแทนที่จะถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน แทนที่จะพึ่งพาอาศัยกันโอ้โหคิดอย่างนี้ได้ยังไง ผมบอกนะว่าผมไม่ได้ไม่ได้เข้าข้างใครเลย อันนี้พูดตรงๆอันนี้พูดด้วยเหตุและผล ถ้าเขาผิดมีเหตุผลว่าเขาผิด หลักฐานชัดเจนเอาว่าไปตามนั้น ว่าไปเลย แต่เขาไม่ผิดนี่เราไปไล่เขาออกเนี่ยผม ผมว่ามันไร้สาระนะ เออมันไร้สาระ ถ้าคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวอ่าสมมุตินะถ้าคุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว คุณเปิดร้านก๋วยเตี๋ยว แต่พอมีลูกค้าบอกว่าขอสั่งก๋วยเตี๋ยวหนึ่งชามคุณบอกว่ากูไม่ขาย แล้วผมที่เป็นเป็นลูกค้าผมก็จะบอกว่ามึงเปิดทำเหี้ยอะไรใช่ไหม มึงเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแต่มึงไม่ขายก๋วยเตี๋ยว มึงก็ขึ้นป้ายปิดดี ถูกต้องไหม แล้วนี่เขาเขามาอยู่บ้าน <laughs> เขามาอยู่ในหมู่บ้าน เขามาตั้งกี่เดือนกี่ปี เออจะเป็นปีอยู่แล้ว แล้วอยู่ดีๆมึงบอกไม่ชอบ ฉันไม่ชอบทำไมไม่ชอบอ๋อ ยอดวิวมันไปฝั่งนู้นเยอะ ฝั่งฉันไม่มียอดวิวคนดูเลยเอ้าอันนั้นมันแล้วแต่คุณ อันแล้วมันแล้วมันแล้วแต่เธอ ใครที่จะเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใครที่สร้างยอดวิวได้มันขึ้นอยู่กับเขาทำไม คนที่เขาทำ YouTube มาหลายปีทำไมคุณไม่เดินไปถามเขา เออทำยังไงมันถึงจะได้ยอดวิวเท่าคุณคุณไปทำยังไงทำไมเราไม่เดินไปขอความรู้จากเขาล่ะ เออ เห็นไหม <laughs> วันเนี้ย ผมเห็น YouTube เขาถ่ายทำรั้วบ้านให้ลุงพลเขาเนี่ยมียอดวิวเป็นหมื่นสองหมื่นเลย เออ ก็ทำไมไม่ไปถ่าย รั้วบ้านเขาล่ะหรือยังไงหรือมีอคติอะไรยังไงผมก็ไม่เข้าใจนะ ฟังไปฟังมาเนี่ยมันมันน่ารำคาญ มันน่ารำคาญตรงไหนอยากมียอดวิวอยากมียอดวิวแต่ แต่ไม่รู้จักว่าจะทำจะหายอดวิวยังไง หาไม่ได้ก็อิจฉาเขาทำไมไม่เดินไปถามเขาว่าทำยอดวิวมันทำยังไง กดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ฉันฉันหน่อย มันก็ ต้องไปดูตรงนั้น แล้วตัวเองมีคนติดตามพันหนึ่งเขามีคนติดตามสามแสนจะไปเทียบกับเขาได้ยังไง พูดไปเนี่ยก็ โอ้โห มันมันเป็นเรื่องตลกนะมันเป็นเรื่องตลกแต่แต่ท่านอันเนี้ยผมรู้มานานแล้วผมรู้มามาสักพักหนึ่งแล้วว่า จะมาไล่ยูทูบเบอร์ออกฝั่งนั้นฝั่งนี้อยู่โอ้ไร้สาระ ใครที่เข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจนะใครที่เข้ามาแล้วเขาไม่เข้าใจก็ต้องขออภัยด้วยนะแต่คนที่เขาอยู่ในหมู่บ้านเขารู้เรื่องนี้นะเขาจะเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดนะ ไล่ไล่ถ้าไล่ยูทูบเบอร์ออกเหรอออกจากหมู่บ้านนู่นตาชาญนู่นครับตาชาญก็เป็นยูทูบเบอร์นะครับ